เห็นขาวๆผมก็ จะซ่อนเลยนี่ เตรียมแก๊ส สวัสดีครับวันนี้ก็จะพามาทำ ฟักเขียวผัดไข่ใส่ปลากระป๋องครับไปทำกันเลย เริ่มทำกันเลยครับนี่น้ำมันครับ มา ครับน้ำมันร้อนก็นี่เลย กระเทียมสับครับ เจียวกระเทียมครับ ครับกระเทียมเจียวเริ่มหอมครับนี่เลย หอมแดงครับใส่ ผัดมาครับฟักเขียวครับลงเลย นะครับหั่นเป็นชิ้นๆ ฟักลงก่อนครับทุกอย่างครับ นะครับพักไปสักแป๊บหนึ่งครับผมขอเติมน้ำนิดนึงครับ แล้วก็จะ ปิดฝาไว้ครับอบ ฟักสุก สักครู่ ครับผ่านไปห้านาทีครับ ระวังน้ำแห้งกันด้วยครับ ถัดมาผมก็ใส่ปลากระป๋องก่อนเลย โอ้ย ตามด้วยพริกครับ คนสักหน่อยครับ หอม ผมก็จะปรุงด้วย น้ำมันหอยครับประมาณหนึ่งช้อน คุณๆ ปลาเขียวครับ นิดหนึ่ง น้ำปลาครับเพิ่มความหอมนิดหนึ่งครับ ซีอิ๊วขาวครับ นิดหนึ่ง ขาดไม่ได้เลยคือ ผงนัวครับ นิดหนึ่ง คนครับ ครับคนทุกอย่างเข้าทีแล้วก็ขอชิมรสชาตินิดนึงครับ อืม ผมจะปรุงเค็มน้ำไว้นิดนึงครับ เพราะว่า ขั้นตอนไปคือใส่ไข่ครับ นี่เลย แล้วผมก็จะปิดฝาไว้ ฟับ ครับปิดไปสองนาที นี่ครับ เห็นขาวๆผมก็ ยังซ่อนเลยนี่ เตรียมแก๊สนิดนึงครับเพื่อจะได้กิน นี่เลย โอ้โห เตรียมตักข้าวสวยร้อนๆรอได้เลย นี่ครับ เรียบร้อยครับปิดแก๊สครับไปจัดการกินข้าวกันดีกว่า ฟักเขียวผัดไข่ใส่ปลาป๋องมากินข้าวกันเด้อครับผม สวัสดีครับ มากินข้าวครับนี่ฟักเขียวผัดไข่ใส่ปลาป๋องครับ เฮ้ย นี่ครับ อืม รสชาติลงตัวครับ อืม นี่ อืม โอ้ เหมาะเลย หวานหวาน อืม นะครับแต่เข้าน้อยๆ ฟักอร่อยครับมื้อนี้ อืม นี่เลย อืม นี่ครับ ความอร่อยที่ลงตัว อืม ได้ความหวานของฟัก ได้ความนัวของปลากระป๋อง ได้ความกลมกล่อมของไข่ โอ้โห ลองไปทำกันดูครับ อื้อหือ อื้อหือ ขอต่อครับ เพลิน อืม บ่มีคำบรรยายครับ อร่อย ลองไปทำกันดูครับ นี่เลย ครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ ขอบคุณครับผม